คนชื่อซาเวต
ร้อยเลยหรอมันเยอะนะ
ซาเวตซาเวต
ของเราเยอะกว่านั้น
เอ้ยจ่ายด้วย400,000ในเส้นมีตังค์ไหม
นี่ก็ได้คันนี้ก็ได้เอาดิแล้วมึงก็ไปเคลียร์เอง
อ๋อเหรอเขาบอกว่าทำได้นะไป เรียงเลยเรียงแถวเลยต่อแถวต่อแถวต่อแถว
รอก่อนรอก่อนรอ
มีคนได้ยังไม่ได้นับคนเลย
ก็ต่อแถวไงก็ต่อแถวกันสิ
คนละเท่าไหร่อ่ะ17แล้วคนละ
ไอ้คนแรกมันจะโดนเยอะไหมวะ
ไม่รวมไม่เส้น
เท่ากันหมด
ถ้ารวมเส้น18
มัน
เฮ้ยไอ้
เดี๋ยวกูปัดลงให้เหลือ
เป็น500
580
ไอ้อากีฬามึงมานี่ไปไหน
รอยืนต่อแถวรอเดี๋ยวพี่
ไอ้มึงนับคนรอเลยเนี่ยมึงก็เดินนับหนึ่ง
เฮ้ยใครใหม่
คนสุดท้ายมึงได้เยอะนะเว้ยกูบอกให้คนสุดท้ายอ่ะ
คนละ580
ฮัลโหลใครเก็บใครจ่ายคนค่าพักสล็อตค่ะ
นี่ไงก็จ่ายดี400,000ในเส้นจ่าย
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
ก็เหมือนกันเหรอ
393
17 คนเป๊ะครับ
ทำอะไรกันนี่ไง นั่นอะมาบำเพ็ญดิรออะไรอ่ะ จ้าอะไรก็ไม่รู้
9แล้วอย่าเพิ่ง
แป๊บนึงพี่มีคนนะแป๊บนึงเวรกรรมไปแล้ว
โอ้ยแต้มไปแล้วอ่ะ
อ้าวนั่นนะ
เท่าไหร่แน่
18ตอนนี้เพิ่งมาเพิ่มเป็น18ไม่เป็นไร
อ่ะ18ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้คนนั้นถือว่าซวยไป
พี่ คนแรกฟักฉับเลย
ไม่พี่มันเหลือ 9,500 ไม่ได้ดีมันต้องเหลือ 9,420 โอ้ยอย่า
9,420แหมไปด้วยนะ
มันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะดิมันต้องเป๊ะ
มีคน
เกินแบบ
18แล้วครับตอนนี้
2
ให้นับอีกที
4 6 8
มันไปหนึ่งนะพี่
12 14 16
17ใช่ไหมตรงนั้น17ใช่ไหมคิว
2 4 6 8 10 12 14 16 19พี่19
505 58
580
400 400 409 495ไป495
เฮ้ยใครไปตรงนู้นอ่ะใครไปตรงนู้นมึงแคปด้วยนะเว้ยแคปให้หมดนะ
ได้โอเคได้
แคปรูปไปด้วยนะแคปรูปไปนะ
โอเค
ตรงที่ไหน โอเคไปละ กูยังไม่ทันจบเลย
ใครมาทีนี้ไม่ต้องส่งกันแก๊งแล้วกัน
ไม่โอ้
400 500ครั้งเด้อน้องเด้อเอพีเจ
เฮ้ยมามัดกว่าตีแม่งเลยอ่ะ
ไอ้ใครเหยียบตีนกูให้เดินดีๆนี่มึงเหยียบตีนไหมวะเจ็บเนี่ย
โอ้ตีนใหญ่ตีนใหญ่เกินไอ้เหี้ยตีนใหญ่เกิน ตีนใหญ่เกินไอ้เหี้ยโดนเหยียบ
โอ้ยไอ้ต้อง
ตีนกัน
ตีนใหญ่ไงตีนใหญ่ไงโดนเหยียบอ่ะตีนใหญ่อ่ะ
ตลอดนี้MKK มันอ่ะ
ตีนใหญ่ไงโดนเหยียบอ่ะ
โอ้ไม่มีหรอก
ตีนใหญ่อ่ะตีนช้างอ่ะ
ตลอดจักรแลให้เปียกเอาเหม็นจังเลย เช็คกันหน่อย
โดน500
อร่อยได้กลิ่นเปรี้ยวอ่ะกลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
ฮะ มันว่าใครอ่ะ
ไม่ใช่ว่าคนอื่น
อ๋อแล้วไป
ใครจะรับก็รับใครเปรี้ยวก็รับเด้อใครเปรี้ยวก็รับเด้อ
คนเต็มเลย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  เฮ้ยอย่ายกจักรแล้สู่ครับเหม็นเหม็น
เต็มเลยคนเต็มเลยคนเต็มเลยเนี่ย
ไม่ได้เอ้ยมึงเก็บไม่ได้เอาเว้ยจะมึงจะต่อยกันนะต่อยกันแล้วมันจะเก็บไม่ได้
เก็บได้มึงต้องรอความเสร็จก่อน
กูเก็บได้เก็บได้เก็บได้
ไอบอลวิ่งออกไปได้นะเว้ยมันเป็นบั๊กออกไปเลยเพื่อน
กดเก็บแล้วกด X ดิมันจะได้วิ่งไปจุดต่อไปไว
ยกเลิกไอ้สัส
โดนหลอกอ่ะโดนหลอกอ่ะ โดนหลอกไอ้เนี่ยโดนหลอก โดนหลอก
ต่อไปแม่งไม่ขึ้นว่ะ
มีใครเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำไหมเนี่ย
ตีใหญ่อ่ะตีช้างอ่ะตีช้างตีลิงไงอ่ะ
ไปไปตัดยากกว่า
ตัวจะเป็นเฮดทำงานแก๊งว่ะ
พวกมดงานอ่ะ
ตั้งนานเพิ่งลดไปยังไม่ถึง20เลยไอ้เหี้ย
กินเปรี้ยวเปล่า
ขยะหรือกินเปรี้ยวเนี่ย
ไอ้เหี้ย โดนบำเพ็ญไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยใครที่โดนอ่ะแคปรูปลงหน่อยแคปรูปลงหน่อยเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูจะบอกไอคิวว่าแจกนี่แล้วแจกแน่นอน 100%
เค
คนที่กวาดอ่ะ
เอางี้มึงฟังนะกูขอนั่งมอไซค์ไปร้านเกมแล้วเดี๋ยวให้เด็กร้านเกมจ้าง20 บาทให้เด็กร้านเกม
ฮัลโหลว้าวุ่นจัดเลยเนี่ย
ไม่ไหว
จริง
ว้าวุ่นจัดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลน้องอย่ากระเด็นใส่พี่น้องจิตเปรี้ยวจัด
โหลพี่
บอกทุกคนที่บำเพ็ญอ่ะ อย่าเพิ่งบำเพ็ญนะต่อแถวก่อนเดี๋ยวกูจะให้อะไรหน่อย
ไปไหน
ได้หรอ
มึงเรียกรวมมึงเรียกรวมตอนนี้มีใครมั่ง ไอคิวคนนี้
ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ขอดูไอ้นี่ก่อน
ไม่เคยทำก็ทำ
อยู่ที่กวาดอ่ะมึง
ใครบัฟใน
ต่อตรงอีโคเก่าอ่ะ
มันช่าง
ต่อแถวกันเลยเดี๋ยวกูจะ
ไอบอลแหละบอลแหละมีคนเดียว
อาทิตย์นี้ใครที่กวาดไม่ต้องส่งเงินแก๊งนะถือว่าไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนแล้วเดี๋ยวมีโบนัสพิเศษให้ด้วย
อย่ามันจ้าอ่อนดิเฮีย
ขอบคุณในบอลนะด้วยพันนะ
พันหนึ่งโคตรนานอ่ะเฮียเหลือ900กว่าทีอ่ะตอนเนี้ย
ไปเพราะว่ามันคนกวาดเกินเพราะว่า
กดอีไหมพี่บอล
บอกเลขก่อน
ขับไป เฮ้ยคันลายมือ
คันลายมือ
โอ้ยเหี้ย ลายมืออย่างกับตีนหมาเหี้ย
เป็นจะเจอภาษาไทยเกรด4หน่อย
โอ้ยกดพี่แต้มว่ะ
เดี๋ยวพี่เอ้ยเราก็ประมูลเหลือหลายคันอยู่นะใครที่จะขับอ่ะเดี๋ยวให้ยืมขับไปขายยาได้นะก็มายืมได้ แต่ว่าใครที่อยาก
เรียกแต่ผมไม่กวาดรอนะ
ประมูลมาแลก
ไม่คิวอันนี้คือยังไงคือถ้าเกิดพี่จะขอขับพี่ต้องจ่ายตังค์ไหม
ไม่ไม่ต้องอะไรพี่ยืมอ่ะเอาไปยืมขาย
เอาแต่ละ50,000สำหรับ
เฮ้ยไปไกลตีนเลยไปไกลตีนเลย
โอ้ MKK ครับไม่มีอะไรมันเห็นเลยตรงนี้
จะไม่กวาดมากไหนวะ
เอาคุยแล้ว
แม่งเหนื่อยก็เหนื่อยโอ้คนมาดูก็เยอะอายก็อาย
เหนื่อยก็เหนื่อยกลิ่นก็ออก
ไอ้บีมันวิ่งออกไปข้างนอกได้หรอ
ได้วิ่งเลยวิ่งเลย
เหนื่อยก็เหนื่อยกลิ่นก็ออกไอ้เหี้ยอย่างรั่ว
เกดีเขาข้ามมาแจกกับพี่
เนี่ยชุมชนใหม่ว่ะชุมชนกวาดพื้น
โดนเรื่องอะไรกันเพิ่งมาโดนเรื่องไอ้นี่ไปมีเรื่องอะไรวะ ไปอะไรวะสักอย่างเนี่ยฮัลโหลโดนเรื่องอะไรนะกูลืมแล้ว
ถ้าใครไม่อยากเก็บเยอะนะวิ่งออกไปเลยนะ วิ่งออกไป คือหลุดเลยเหลือ100 เดียว
อะไรหาย
ไอ้ผูกผลงานนะ
ไอ้ฟูด
ว่าไง
โดนเรื่องอะไรนะโดนเรื่องอะไร
ไม่รู้ แต่เรื่องที่ไปตีกันเมื่อคืนนะมาผมไม่ได้อยู่
ใครมาดูเยอะแยะว่าอายก็อาย
อันนี้โดนเรื่องอะไรวะอันนี้โดนเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ย โดนเรื่องเนี่ยโหดเกินขนาดนี้
โอ้ยกินเปรี้ยวเกินขนาดเลยเนี่ย
ว่า
ลงทานแล้วอย่างเงี้ย
เอาไม้กวาดตีแม่งเลยไหม
เราเริ่มด้วยการได้รับโจทย์มาครับผมว่ามันจะเป็นเพลงที่ศิลปินมอบของขวัญให้กับ
ไปต่อแถวเข้าปี
เป็นเพลงที่
ต่อแถวเข้าปี
ปีใหม่ช่วงปลายปีครับผมเราก็ใส่ เสียงต่างๆที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ
อันยังไงอย่าถามก่อนว่าโดนเรื่องอะไร
อ๋อกูเพิ่งมา ทางนี้ทำอะไรอ่ะ
ไปต่อเลยพี่ดุย
แป๊บนึงกูไปเฮ้ยใครมั่วบ้านงาน
เฮ้ยมาต่อ
ใครมั่วบ้านงานไอ้สัส
ไอ้มั่วบ้านงาน
กูเข้าเอานะ
ฮัลโหลใครกินเปรี้ยวสุดออกแถวเลยใครกินเปรี้ยวสุดออกแถวเลย
เหรออันเนี้ย เออมึงยื้อไว้อย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันนี่มันโชว์เอ๋ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงออกไป ควายเอ้ยมันพูดกับมึงตั้งนานแล้ว
ไอ้มิกไอ้มิก
ยูมสัตว์ ไม่ยินเสียงมึง
ใครต่อไป
หูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันต่อแถวเช็คชื่อพี่บอลนี่
ฮัลโหลใครเค็มสุดอยู่ในแถวเลยใครเค็มสุดอยู่ในแถวเลย ฮัลโหลครับพี่อลูกาครับพี่คิวครับพี่อลูกาพี่คิว
ไม่แดง
บอสกู
ไม่มีเบียร์น่ะมีใคร
ไอ้เหี้ยมันต่อแถวเอาข้าวไอ้เหี้ยกูเช็ค
เบนพี่เบน เบน
เอาไม่มีข้าวเหรอ
ไม่มีครับไม่มีข้าวฟรีครับ
บอลในเหี้ย
เขาเช็คชื่อแก๊งมา
เอาสเปรย์กับข้าวกูด้วยนะคิว
ผมด้วยนะพี่คิวผมด้วยนะ
ผมไปคิวกูด้วยนะบายบาย
ผมเบนนะพี่
แป๊บนึงมันเกินเบนติ๊กแล้ว
พี่หมี
ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม
ได้
ใบติ๊กยางใบติ๊กยางใบติ๊กยาง
ใบติ๊กแล้วไข่ต้มไอพิริยาติ๊กแล้วไข่ต้ม
ติ๊กติ๊กดิ
แป๊บนึง
ไม่มึงเอา
เอาพี่ฤทธิ์ทำไมพี่ฤทธิ์อันนั้น
เจฟอยู่ไหน
ทำไมพี่ฤทธิ์ไม่โดนอ่ะ
ก็กูเด็กเฟส
ไอเจฟมันได้กวาดได้ไหม
ไอ้คิวมึงไม่ได้กวาดเหรอเฮียเนาะไอ้สัตว์ ตีนจริงว่ะ
นั่นน่ะพี่ลิศก็ไม่ได้กวาดอ่ะเด็กขึ้นจัดอ่ะไอ้เหี้ย
เอลิทไปไหนวะเอลิท
ใครแรปอะไรอ่ะ
เต่าจีจีรับดาบโปอยู่นะ
ไอ้เจฟเช็คยาก
คุณนายกคุณ
ใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
ได้ไม่ให้เอามา
เย้เฮ้ยพวกมึงเงียบดิกูจะฟังเต่าจีจีรับดาบโปเว้ย ต้องบี
โตมีประชุมเมืองเหรอมันอ่ะ
รู้จักกันดีเปล่า
นี่ผิดคีย์ป่ะครับเนี่ยผิดคีย์
ใครเขาเปิดเพลงพี่ชอบแล้วดาบโค
อันนี้แหละแรปคอมคีย์
โอ้ย
คิว
โดนอะไรกัน
จุดกูไม่ขึ้นวะ
มีเรื่องก่อน story มั้งอะไรสักอย่างนี่แหละกูไม่รู้ว่าฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ขอสาระโดนเรื่องอะไร
พอพี่แรปด่าโปมันเลยโดน
ฮะ
พอแรปด่าโป
พอแรปด่าโปเลยโดนเหรอ อะไรนะคิวอะ อะไรนะคิว
ตอบไปอ่ะ
เหี้ยเนี่ย
ไม่เปิดเพลงไว้
เปิดมา
ยังหลุดนะ
เต่าจีจีไงเต่าจีจีรับดาบโปไง
ไอบอลทำว่าไงบอลเนี่ย
จี้อ่ะเฮีย นั่น พี่กูบีดโฟจัดอ่ะ
เรื่องกูไม่เนี่ย
ไลเส้นน้อง
ไอเต้นเหรอ
ไลเส้นวันนี้เข้า MKK มาดักฝันใครครับไลเส้น
<coughs>
เนี่ยในเกมมันก็นั่นอยากกูเปิดเพลงอะ สัตว์ ไรเส้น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 
ไอปีเตอร์มึงได้ไอปีเตอร์ได้กวาดไหม
มาดับฝันใครอะไรเส้น
มันค่าเท
รู้มืออยู่ ถ้านอกไปไม่เล่นเลยอ่ะ
นาน
ชื่อมันงงกูจะได้ถามเขาว่า
ละ50,000จะเอากี่ใบ
นะแป้นะแป้เราจะไม่เอาใครแล้วนะแป้
เฮ้ยมึงฟังเข้าห้องประชุมได้แล้ว
1,000อ่ะ
ได้อะไรเข้าห้องประชุมได้อะไร เข้าห้องประชุมได้กายใหญ่20 ลูก
ห้องประชุมไปเสนอเอากวาดพื้นออกหน่อยเว้ย
จริงเอาออกเลย
พี่พร้อมเลย
ไม่รู้อ่ะพี่
ได้กวาดไหมปีเตอร์ ปีเตอร์
ผมเรียนนะครับผมเรียนแล้วครับ
เตรียมมาค่ะ เนี่ย
เอาของฟรีเอาของฟรีเอาของฟรีดับเบิลเฮดเลดี้แจกของไอ้เหี้ยเด็กเข้าเดี๋ยวไปก่อน
คนไหนแฟน
ลงทานลง
ใครมาครับเนี่ยแฟนใครมาครับ
แฟนถึงหมดเลย
อาทิตย์
อยากโดนดับฝันนะแต่นี่มีใครดับฝันป่ะ
ตอบพี่หน่อย
ขอลงท้าเลยครับ
ไปเมซี่มาเอาที่ข้ามา
ใครมีโจ๊กไหมครับขอโจ๊กหน่อย
กูว่ามันงาน
ไอ้ข้อมึงยุ่งเลยอ่ะ
มีโจ๊กอยู่สาม
อยู่เบียร์ผม
ใครน่ารักน่ารักมาเอานะเอาคนน่ารัก
กูว่ามันงานกูว่ามันงาน
ครับเอาครับ
กูว่ามันงานกูว่ามันงาน กูว่ามันงาน
แต่วันนี้นะครับ
กูว่ามันงาน
อุ้ยอะไรลุง
กูว่ามันงาน
ไหนลุงมาใกล้ๆ
ผมได้เบียร์มา5 อันแล้วอ่ะ
ดีกว่ามาหาข้าวหาน้ำ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่มีหลอดอาบน้ำมาหนูมีกันไหมหนูมีหลอดอาบน้ำไหม
เดี๋ยวหนูไปซื้อสเปรย์ให้เอา
นะเขารับตัดขนอาบน้ำให้
แล้วผม
แต่บอกไปอาบน้ำมันก็โดนคูณสองมึงก็ออกไปกับเขาอ่ะไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ
ใครจะเอาเบียร์อีกไหมคะ ป้าอุ้ยใครเนี่ย
ใครมันอะไรกันเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ มึงจุ๊บเขาไปอ่ะไอ้เหี้ยใครจุ๊บเขาอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เดือนไหนอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย
เนี่ยวิ่งติดใครวะ
เออ
ไม่รู้ใคร
มันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย ไม่ได้นะต้องเสียค่าสินสอด
เลือนจัดเลยจริงครับเจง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  จุ๊บเขาอ่ะไอ้เหี้ยเลือนจัดเลยคน เข้าประชุมเมืองดีกว่า
น็อตเมื่อไหร่จะโดนดับฝันเนี่ยน็อต
ฮัลโหลเอฟใจเย็นก่อนน้องชาย
1-1ไม่กล้าเนี่ย1-1ไม่กล้าเนี่ยจะ2-2อย่างเดียวเนี่ย
ใจเย็นน้องชาย
มาแล้ว
วัยรุ่นอย่าเพิ่งตีกันเว้ยมึงกวาดให้เสร็จก่อนมึงค่อยเล่นอ่ะ
มาเสียเส้นกูสวยสวย
มีคนใจ
กูได้มากี่อันแล้วเนี่ยโอ้ได้มาเยอะจัด
ใคร
เยอะจัดได้มาเยอะจัดสวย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 
เออว่ะ
แรงงานจัดแรงงานพม่า
บอมเป็น5,000มาทำยังอ่ะ
ไม่ใช่มันเข้ามาตอนนี้แล้วมันมานี่หรอ
กะเนียนปะเนี่ยแบบบอมเป็น5,000ไม่ทำอ่ะทำแค่300-400อ่ะ
ทำแค่300ปะเนี่ย
อะไรวะ
400 400
ไม่เคยประชุมที่ไหนมาก่อนเลย
ใครโดนเป็น5,000อ่ะ
ไปแล้ว
ไอปีเตอร์อยู่ไหมปีเตอร์
โอ้ยนะ
อยู่อะไรอ่ะของฟรีอ่ะเอาเฮียเนี่ยโดนเลย
ลุงบอลอยู่ไหนอ่ะ ลุงบอล
ไอ้ไหนไหนเขาไหนยังเป็นหลานกูอ่ะ หลานกู
พี่ไว้พี่ พี่ไว้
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 เมจิ
ว่าไงพี่
งอมใหม่อ่ะโดนเรื่องอะไรอ่ะโดนเรื่องอะไรแจ็คมีสตอรี่ก่อน
เอาปะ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 เฮ้ยเฮ้ยมึงเรือ
ถ้าจะยืมรถ
ไหนลุงมานี่ลุงมาหา
กูต่อยได้กูต่อยได้กู
อยู่ไหมเพื่อน
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลผมบอกครับบ้านสวัสดีครับผม
กูให้รถไปแล้วนะในตัวมึงอ่ะ
ต่อยได้แต่เก็บกลิ่นด้วยนะ
ให้รถประกอบใหม่ไปขับที่มึงอยากขับอ่ะ
ใครมันบอกกูต่อยได้เก็บกลิ่นด้วยนะมันใครวะ
กลิ่นไม่เปรี้ยวแต่เค็ม
เดี๋ยวคุยกันหน่อยนะเว้ย
ตอนมึงเหมือ
จะเอาอะไร
คิว
คนละไม่เปรี้ยวเลยเค็ม
คนละ M ส่งไม่ส่งเงิน 1-2 อาทิตย์ คนที่มากกว่านะมันหนักจริงนะ
ไหนบีมอยู่ไหนวะ บีมครับ
ปัดแป๊บเดียวอยู่แท้เอาสัก3 อาทิตย์ไหมพี่ไม่
เอาปะ
ถ้าให้เอาเงินไปจ่ายอ่ะมันจะจมไว้ที่เงินอ่ะมันจะไม่มีนะตอนนี้ก็ไม่มีนะ
คุยทำไปเถอะ
มันไม่เป็นไรก็ค่อยหักทีหลังไง
เดี๋ยวหักเงินแก๊งให้มันละกันละกันหักเงินแก๊งสัก3 อาทิตย์น่าจะโอเคนะพี่
ชิว
สวย
ไม่มึงค่อยเอาแบบอ่ะตอนเนี้ยมันมีกี่คนมึงก็ให้คนละ M แล้วก็บวกไม่ต้องส่งเงินแก๊ง
เล่นด้วยกันทำด้วยกัน
ไม่แป๊บนึงนะผมจะบอกอย่างนี้นะพี่ ถ้าสมมติว่าพี่ให้คนละ M ใช่ไหมไอกวาดถนนนะมันกวาด500อ่ะ490อ่ะมันกวาดประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเอง
ไม่แล้วคิวมาทำไหมคิวลองมาทำไหมคิว
ลางจะไปกวาดกูกวาดมาแล้วกูรู้ดิ
ก็เข้ามาดิ
ถ้าผมไม่ส่งเงินแก๊ง3 ทีมันก็600,000เลยก็โอเคป่ะพี่แต่ว่าถ้าให้เงินอีกคนละ M มันจะไหวไหมล่ะ
ก็ 1M แล้วก็นี่ก็ได้อาทิตย์หนึ่ง1 อาทิตย์ก็ได้ ง่าย
มีไฟกว่า
1 อาทิตย์หรอ
มันก็ไม่ใช่เรื่อง
อาทิตย์เดียว
คุณกำลังรับชมรับฟัง
ใคร เขารั่วเปิดแต่โก
มีไฟเลย
เปีย เป็นพ่อตาปืนโต เสือเป็นพ่อตา
ก็บางคนมันไปหาเงินได้แป๊บเดียวมันได้มากกว่านี้ไงบางคนอ่ะ ที่เขายอมมาเพราะว่าเพื่อแก๊งไง
เส้นเขาบอกมึงต้องมากวาดด้วยนะ5,000น่ะไอ้เส้นมึงยังไม่กวาดอ่ะ
พี่หวังพี่หวังกดเอ็กแล้วเดินมาที่ไหนพี่
โดนลงโทษอะไรครับพี่
สวัสดีครับ
เปิดอะไรวะ
สวัสดีทุกคนครับ
ครับเขาเปิดเดี๋ยวโกนไว้
ได้ยินครับพี่
โอเคแล้วก็เสียงคุณไม้ชัดเจนดีมาก
ๆขอบคุณครับ
นะฮะคุณไม้จากวงบลู
คิว
อ๋อ
ผมถามพี่ช็อปแป๊บนึงนะ
ต้ม
ว่า
มีเบียร์ป่ะ
ใช่ครับผมความหมายวันใหม่
โอ้โหนี่เขาบอกว่าแฟนคลับนี่ข้างนอกนี่ภรรยาผมนี่มานั่งเฝ้าตรงนี้เลยนะ
จริงเหรอพี่
จริงแล้วก็ข้างนอกนี่
ชูเมืองไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
แฟนคลับคุณเยอะมาก
เข้าไปได้เลยวะ
มึงทักถามแกหน่อยก็ได้
ไอคิวมีตังค์ป่ะ 10M อ่ะเอ้ยไม่ใช่อะไรเส้นมีตังค์ป่ะ 10M อ่ะ
เมื่อก่อนผมรู้จักพี่แจ๊คนะตั้งแต่
อะไรนะ
มีตังค์ไหม
เหลือ 7M อ่ะ
มันเหลืออยู่ 7M
ให้เวลาคืน1 อาทิตย์นี่ ปาเสร็จ1 อาทิตย์
ไอคิวลองทักถามดูเพราะว่าไอ้เหี้ยแต่ละคนก็ไม่ได้มา
ใช่ครับเพราะว่าเวลา
เดี๋ยวผมถามให้รอก่อนเขาประชุม
พี่รวมอันนี้เราโดนเรื่องอะไรนะ
นี้ก็เลยถือโอกาสเลิกงาน
ไอ สัญญาตีมั้ง ปรับคนละ 10M อ่ะ
โดนปรับ 10M กวาดหมื่นทีไง
อ๋อสัญญาตี
อยู่ไหนน้องพีเตอร์
โดนปรับเรื่องสัญญาตีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีที่แล้วคุณไม้
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือช่วงนั้นนะฮะ เราก็จะมีเพื่อนสนิทกันซึ่งเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยก็จะคบกันมาตั้งแต่เด็กครับพี่ คือเกิดมาเนี่ยผม5 ขวบเนี่ยก็เจอพวกนี้แหละเพราะว่าเป็นเด็กชาวบ้านนะครับก็จะมีกันอยู่ประมาณ8 คน แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านอย่างนี้และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็ยังอยู่ที่นี่ที่ผมอยู่
แต่มันโดน170 ครั้งเองวะไอ้เหี้ย
อ่านไงน้องมัน
ทางแถวบ้านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ
เย้
คิว
โอ้โห
ทำไมตามคนมาจังคนยังไม่มาเฮียตามมา
แล้วทำไมกูโดน
พี่อยู่ท้ายๆเพราะอะไร
เดี๋ยวน้อย
แค่นี้ก็รู้แหละใครเลียวไม่เลียวอ่ะ
ๆคนเหลียวอ่ะคนเหลียวอ่ะ
กูก็รู้อ่ะใครเลียวไม่เลียวอ่ะไอ้สัตว์
ไอคิวเพื่อน
อุตส่าห์รีบมาอยู่ก่อน
เดียวนะโนเรียด้วย
ไม่เลียว
เฮ้ย170อะไรกูเห็นนะ
ปล่อยเขาอ่ะไอ้อ่ะ
ก็จะอยู่แถวๆนั้น
เลียวอ่ะเลียวไม่เลียวเลียวเติร์กอ่ะคนเลียวเติร์กอ่ะไอ้อ่ะ
ไม่เลียวก็ดูเอานะ
ตามใครก่อไอ้เหี้ยตามแม่งก่อแม่งกูว่ามาช่วย
ตอนแรกกูบอกแล้วเดี๋ยวกูกวาดเอง10,000 ทีพวกมึงไม่นี่
คนโตสุดคือชื่อเน่งเขาจะอายุตอนนั้นอ่ะ
เขาไม่ให้ไงเอาอะไรเส้นเสร็จแล้วเหรอ
กูมาแค่นั้นเอง
อะไรทำเพิ่มอ่ะ
อะไรเส้นเสร็จไวยังวะ
มาโดนอีก5,000มา
โอ้โห บึ้มบัมเอกจัด
อันนี้แก๊งใครเนี่ยแก๊งเราไม่ได้หรือแก๊งมันวะ
ผมว่ามันงานดิกว่าร้อย เดี๋ยวจบเดี๋ยวคืนนี้ผมถามให้นะพี่โอมว่าจะให้อะไรดีแต่เงินแก๊งอ่ะยังไม่ได้
ดูดิ
ตายใครโดนวะน่ะ
โอ้ยเหี้ยกินแค่เป็นลมอ่ะเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้แทบเป็นลมอ่ะโอ้ยเหี้ย5,000 กว่า
ทั้งคืนทั้งวันเลยมึงอ่ะ
เส้นกวาดไปเส้น
โอ้ยเหี้ยใครโดน5,000ไอ้เหี้ย5,000อ่ะจริง
ลุงกูเป็นพ่อเขา แล้วก็มีแม่มีพี่สาว
3 วันยังไม่เสร็จเลยมั้งอ่ะ3 วันอ่ะ
ไอคิววันนั้นมึงกวาดกี่วัน
เนี่ย
2 วันแบบ
400นี่กูยังเปื่อยเลย
มึงก็ลองดูดีว่าเรา500อ่ะ500กี่ชั่วโมงมึงก็คูณ10ไปเรื่อย
ๆไม่เข้าใจทำไม170วะเวอร์สงสัยอ่ะมันเหลี่ยมนะ
เหลี่ยมก็มันเหลือ510ทีคน
เหลี่ยมก็คือเหลี่ยมเลยพี่ไอ้เหี้ย
เนี่ยคน
แม่งจำแม่งก่อไอ้กูก็มานั่งขุดช่วยไอ้ชิบหาย
คนโดนเลียวอ่ะไอ้เหี้ย
แต่ละคน
เลยนะ
จริงไอ้เหี้ยคนเด่นอ่ะฟันเหลืองอ่ะ
กูจะไปจ่ายได้ไงเงินมันไม่มี
เก่งเก่งฮะ
พวกฟันเหลืองอ่ะ
เงินมันน้อย ด่านเนี่ยประมูลรถก็ต้องประมูลเอ้ยใครยังไม่ได้
ฟอแก๊งน้ำเหี้ยอะไรวะถ้าแก๊งไม่ฟอกูอะกูอยากรู้ว่ะ
เออดูกูถูก
เอาอะไรดู
เนี่ยมึงก็ไปปรับคนที่ไม่ได้มาทำเลย
เนี่ยเอางี้ไหมคนที่ไม่ทำกูว่าให้มันส่งเงินแก๊งแล้วก็จ่ายคนละอีก 1M ไหมแล้วก็ให้พวกมึงคนที่ไม่มาคนที่มาทำไหม
ไม่เอาจริงๆนะกูยอมจ่าย 1M ดีกว่ามาทำวันนี้นะพี่
จริง
รออะไร
ปรับเยอะปรับเยอะปรับเยอะ
ยอมไก่หนึ่งยอมจ่าย 1M ดีกว่าไหม
แต่ว่ามัน
ไม่เอาครับ
นี่จะโดน
ไม่ก่อนนั้น
เราไปปรับ
แล้วกูจ่ายไปเลยได้ไหมมันไม่ต้องทำ5,000เนี่ยไอ้เหี้ย
ก่อนหน้านี้มึงนัดกันมาทำหรือยัง
เนี่ยผมจะมาทำแต่มันบอกไม่ต้องให้ผมทำไงผมก็เลยไม่ทำ
ได้นัดกันมาทำไหมเนี่ยไอที่หารกันอะนัดกันมาป่ะไอพวกที่ไม่มา
คือมัน story จบมันรู้เรื่องอยู่แล้วเขาประกาศ
มาทางแรกปากมีมาทางแรกปากอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกลิ่นเหม็นว่ะเหี้ยแลกปากอะไรวะ
เฮ้ยพวกมึงโดน
มึงจะเดินทำไมเฮ้ยประชุมแล้วกูไปฟังประชุมก่อนทุกคนเจอกันนะ